ประพฤติมิชอบนะครับเป็นหนาสำคัญที่มัธยมศึกษาเขต 16 ผู้แทน โรงเรียนมหาวชิราวุธมิติหนึ่งนะครับที่เราปลูกฝัง ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมโรงเรียนสบ้าย้อยวิทยาโรงเรียนรางวัลพร้อมเงินสด 6,000 บาท
แทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 16ผู้อำนวยการ ถือว่าเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนตามที่ได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย การศึกษาจึงเป็นกลไก รวมทั้งสามารถแยกแยะ จริตที่จะเติบโตขึ้นในภายภาคหน้า
กิจกรรมการโต้วาทีนะคะ โตไปฉันจะไม่โกง ผู้ใหญ่ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสำนักงานปปชอีกครั้งค่ะ วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญา เล่นใหญ่เลยไหม
ตอนนี้ฮะขอเสียงกองเชียร์หน่อยฮะ ถือว่ายังไม่ขอเสียงตบมือหนึ่งครั้ง
ครับกระผมนายธวัชชัยสายอ่องหัวหน้าฝ่ายเสนอ
ดิฉันนางสาวสุธิดาสมหวังผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่งค่ะ
ดิฉันนางสาวเมย์ทับใสผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สองค่ะ
ของจริงไม่ต้องพูดเยอะ แต่ว่าหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญาก็ไม่ใช่ของปลอมนะคะ
การและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ สอบได้เป็นเรื่องตลก สอบตกเป็นเรื่องธรรมดา สอบผ่านไว้ดีกว่า ชีวิตวันข้างหน้าจะสบาย ยติที่ว่าทุจริตแต่ผ่านหรือจะอ่านสอบเอง ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานสามารถให้ความหมายของยตินี้ได้อย่างนี้ หน้าที่ 575 ทุจริตเป็นคำนามหมายถึงความประพฤติชั่ว ถ้าเป็นความประพฤติชั่วทางกาย เรียกว่ากายทุจริต เช่น ทุจริตในการสอบ คดโกง ฉ้อโกง เป็นคำวิเศษหมายถึงไม่ซื่อตรง ทีนี้เมื่อเราสอบตกแล้วเราก็เกิดความเครียดเครียดจนไม่ได้ดูแล
ครับเดี๋ยวสักนิดนะฮะเดี๋ยวถ้าพี่พูดอะไรแล้วโดนใจน้องๆช่วยเฮนะฮะ
ทุกคนและสวัสดีค่ะฝ่ายเสนอผู้น่ารักทุกท่าน ดิฉันหัวหน้าฝ่ายค้านนะคะ ปัญหาของสังคมไทยที่รุนแรงและยังคงฝังอยู่รากลึกใต้โต๊ะประเทศ เด็กและเยาวชนหรือแม้กระทั่งคนที่ไปสอบทั่วๆไป ย่อมรู้ดีว่าการสอบต้องใช้ความรู้ใช้ความจำเกรดและคะแนนที่ดีนั้นความชื่นใจนั้นมันเป็นแค่เพียง
ดิฉันอยากให้ทุกท่านคิดนะคะ ว่าถ้าโลกทั้งโลกหรือประชาชนทั้งประเทศทั่วประเทศไทย